สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 14 มีนาคมค่ะ ยุคคุณทรัมป์คือยุคทองของการลงทุน เพราะเต็มไปด้วย War of Worries สารพัดประเด็นวิตกกังวล ส่งผลให้ราคาสินทรัพย์เผชิญการปรับฐานแบบ Healthy Corrections ลดความหนาแน่นของสถานะลงทุนลงบ้างเป็นพักๆ ซึ่งช่วยยืดอายุตลาดขาขึ้นให้ยาวนาน อย่างไรก็ตามค่ะ เราเชื่อว่ามีบางอย่างที่ควรขายเพราะเสี่ยงหมดรอบ หรืออย่างน้อยก็คง underperform มีโอกาสสร้างความผิดหวังเทียบกับการลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ หากเข้าซื้อตรงนี้ 1 ค่ะ หุ้นอินเดีย underweight ตั้งแต่ 30 กันยายน 2024 Index Flows เสี่ยงกลับทิศออกจากอินเดียไปเข้าจีน บรรดากองทุน Emerging Markets หรือเอเชีย น่าจะถูกกระตุ้นให้ขายอินเดียซื้อจีน หากตลาดหุ้นจีนปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจนทยอยถูกดึงกลับเข้าสู่ดัชนี 2 หุ้นชิปยักษ์ใหญ่ผู้นำธีม AI สหรัฐ 2 ปีที่ผ่านมา น่าจะผ่านดอยสูงสุดของวัฏจักรใหญ่ไปแล้วตอน Stargate Rally ช่วงปลายเดือนมกราคม ก่อน DeepSeek เข้ามาจุดกระแส Rotation นักลงทุนผันเงินออกจากหุ้นเทคสหรัฐไปเข้าหุ้นเทคจีน ซึ่งน่าจะเป็นแนวโน้มระยะยาว 3 ทองคำ Underweight ตั้งแต่ 3 มีนาคม 2025 ราคาทองขาขึ้นเสี่ยงหมดรอบ DOGE ลุยตัดรายจ่ายรัฐบาลน่าจะส่งผลให้งบประมาณของสหรัฐขาดดุลน้อยกว่าที่เคยกังวลกัน เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ก้าวหน้าช่วยเร่งกระบวนการ AI adoption อาจทำให้มีคนว่างงานมากขึ้นในเชิงโครงสร้าง ความคาดหวังเงินเฟ้อระยะยาวต่ำลง ลดความต้องการสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อ นอกจากนี้สงครามใหญ่ๆ เช่น ยูเครนตะวันออกกลางมีแนวโน้มจะสิ้นสุดลง ความต้องการถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยก็น่าจะน้อยลงด้วย ขณะปัจจัยสนับสนุนราคาทองที่สำคัญสุดในปีนี้ คือจีนซื้อตุนเข้าทุนสำรองเพื่อลดการถือครองพันธบัตรสหรัฐ ก็อาจจะชะลอการซื้อลงในอนาคต เนื่องจากกำแพงภาษีรอบใหม่ของคุณทรัมป์บีบจีนให้ปรับสมดุลเศรษฐกิจ โดยลดพึ่งพาการผลิตส่งออกแล้วหันไปกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ผลกระทบต่อเนื่องคือจีนเกินดุลการค้าน้อยลง อัตราการสะสมทุนสำรองก็จะช้าลงตามไปด้วย 4. หุ้นยุโรปให้มุมมองเชิงลบเมื่อวันจันทร์ 10 มีนาคม มาตรการกระตุ้นด้านการคลังขนาดใหญ่อันเนื่องมาจากเหตุผลด้านความมั่นคงเป็นหลักมาในเวลาที่ไม่น่าจะเหมาะสม เพราะเงินเฟ้อยูโรโซนยังสูงกว่าเป้าหมายค่อนข้างมาก และดัชนีหุ้นยุโรปขึ้นมาเยอะแล้วใกล้ระดับ all time high เราย้ำวิวสำคัญสุดหุ้นจีนค่ะ คือการลงทุนหลักในระยะยาวสำหรับเรา สัปดาห์นี้น่าสะสมตัวตามหลังได้แก่ KTA Shares เก็งความชัดเจนจาก Dot Plot หลังการประชุมเฟดวันพุธหน้า อาจสนับสนุนให้ PBOC ตัดสินใจลดดอกเบี้ย และหรือลด Triple R ในไม่ช้าค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ 1,159.64 จุด ลบ 0.04% มูลค่าการซื้อขาย 32,500 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งตัวในกรอบแคบ ยังไร้ปัจจัยใหม่เข้ามาหนุนตลาดอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะปัจจัยในประเทศยังไม่มีแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการสร้างความเชื่อมั่น อีกทั้งปัจจัยภายนอกยังมีความไม่แน่นอนของการกีดกันทางการค้าของสหรัฐ และความกังวลเศรษฐกิจสหรัฐถดถอย ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 14,356 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.92%ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 33 บาท 77 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทแกว่งค่อนข้างแคบมาก ตลาดยังรอปัจจัยใหม่ ทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวพลิกปิดลบ ท่ามกลางแรงเทขายหุ้นในกลุ่มส่งออก หลังเงินเยนแข็งค่าขึ้นจากกระแสคาดการณ์ว่า BOJ อาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้า นิกเกอิปิดไปที่ 36,790.03 จุด ลบ 0.08% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่ 2 โดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและ AI ร่วงลงนำตลาด หลังจาก UBS ปรับลดคำแนะนำการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของจีนลงสู่ระดับ neutral โดยระบุถึงความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มการเติบโตในอนาคต เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,358.73 จุด ลบ 0.39% ทางฝั่งดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 500 จุดในวันพฤหัส ส่วน S&P 500 เข้าสู่เขตปรับฐานแล้ว เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าสงครามการค้าที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นระหว่างสหรัฐและประเทศคู่ค้ารายใหญ่ จะก่อให้เกิดเงินเฟ้อและฉุดรั้งเศรษฐกิจให้เข้าสู่ภาวะถดถอย ดาวโจนส์ปิดที่ 4813.57 จุด ลบ 1.30% S&P 500 ปิดที่ 5,521.52 จุด ลบ 1.39% และ NASDAQ ปิดที่ 17,303.01 จุด ลบ 1.96%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบเล็กน้อยในวันพฤหัสหลังจากประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐขู่จะเรียกเก็บภาษีสินค้าประเภทแอลกอฮอล์จากสหภาพยุโรปทำให้สถานการณ์สงครามการค้าทั่วโลกทวีความตึงเครียดมากขึ้น CAC 40 ปิดที่ 7,938.21 จุด ลบ 0.64% DAX ปิดที่ 22,567.14 จุด ลบ 0.48% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 8,542.56 จุด บวก 0.02%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อคืนหลังจากที่ดอลลาร์ถูกเทขายเกือบตลอดทั้งสัปดาห์ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 1% ลบไป 1.67% ปิดที่ 66 ดอลลาร์ 55 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและประเทศต่างๆ จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมหภาค และจะทำให้ความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลกชะลอตัวลง นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับข้อเสนอการหยุดยิงระหว่างรัสเซียและยูเครน ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะลบไป 1.51% ปิดที่ 69 ดอลลาร์ 88 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันพฤหัสโดยราคาทองคำเคลื่อนตัวเข้าใกล้หมุดหมายสำคัญที่ระดับ 3,000 ดอลลาร์ เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับมาตรการภาษีศุลกากรเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย นอกจากนี้ราคาทองคำยังได้ปัจจัยบวกจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลังจากเงินเฟ้อชะลอตัวลงสัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายนบวก 1.51% ปิดที่ 2,991 ดอลลาร์ 30 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ค่ะดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคขั้นต้นเดือนมีนาคมจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนสหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ